สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวัน อังคารแล้วนะ วันอังคารก็หุ้นขึ้นวันนี้บวกอีก 4 จุดนะ วันจันทร์ก็บวกแรง วันอังคารก็บวก ตั้งแต่มีนายกคนใหม่เนี่ย หุ้นรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ แอดมินก็เลยคิดว่าได้เวลาแล้วแหละ เลยตัดสินใจซื้อไป EA ไปแสนหุ้นไม่แสนบาทพอ แล้วก็ขาย OR ทิ้งนะ ยอมตัดใจว่าขาย OR ทิ้ง OR อยู่ไหนนะ เดี๋ยวแป๊บนึง จุ๊บ OR อยู่ไหนนะ เดี๋ยวหากัน นี่ขาย OR ไปก็ประมาณแสนกว่าบาทนะ เท่าๆกันนะ แล้วก็มาซื้อ EA แทนนะ ก็ไม่รู้อ่ะ ซื้อตรงแถวเนี้ย5 บาทกว่าๆเนี่ยแอดมินคิดว่าควรจะซื้อได้แล้ว ลองเสี่ยงดวงดูนะ สวิตช์มาก่อนแสนหนึ่งก็คงไม่ได้อะไรมาก ก็คือแค่ขายหุ้นตัวเก่าทิ้งแล้วมาเข้า EA นะ เพราะว่า เหมือน EA มันเริ่มกระตุกแล้วอ่ะ ก็เลยแบบวัดไปก่อนนะ แต่ OR งบมันไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วก็ดูแล้วธุรกิจของ OR มันมีแต่ตรงกับตุ๊ดนะ ดูแล้ว คือธุรกิจปั๊มน้ำมันอ่ะ มันแบบมีแต่ขาลงอ่ะ แล้วก็ธุรกิจอะไรนะ ขายอาหารนะ ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะกำไรอะไรเยอะนะ ขายอาหารขายกาแฟ มันธุรกิจพวกนั้นมันอิ่มตัวแล้วอ่ะ มันก็จะขยายสาขาไปได้เยอะแค่ไหนเชียร์ ก็เลยมาเข้า EA ดีกว่า EA เนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องการชำระดีลนะ การจ่ายเงินกู้นะ อาจจะมีเบี้ยวหนี้บ้างนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วธุรกิจมันยังมีอนาคตกว่านะ โซลาร์เซลล์อะไรเงี้ย ธุรกิจสีเขียวอ่ะ มันยังมีโอกาสที่ดีกว่า ก็เลยยอมขายไว้แล้วกัน OR แล้วก็มาซื้อ ตัวใหม่ EA แล้วกันลองดู แต่ต้องการจะซื้อ 200,000 หุ้น 200,000 บาทนะ แต่เอาไปก่อนแสนหนึ่ง คือตวัดไปก่อน แล้วเดี๋ยวดูก่อน ถ้ามันลงหรือมันจะยังไงจะขึ้นอีกทีค่อยว่ากันนะ ตอนนี้เอาเท่านี้ไปก่อน ก็โดยรวมแล้วก็คิดว่าจากนี้ไปหุ้นมันน่าจะขึ้นนะ เราคงเลย bottom มาแล้วเพราะเปลี่ยนนายกแล้วไง จากนี้ไปก็น่าจะขึ้น กลุ่มไหนจะดีก็น่าจะเป็นพวกกลุ่มไฟแนนซ์อ่ะ เพราะว่ามันจะแจก digital wallet อ่ะ แต่ว่าคงไม่ได้ใช้เป็นแบบ digital wallet หรอก มันอาจจะใช้แบบ อะไรนะ คนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่แน่นะ อาจจะจ่ายเป็นเงินสดเลยโดยตรงเนี้ยมันจะดีกว่า เพราะว่ามันจะทำให้รายย่อยอ่ะ พวกรากหญ้า พวกแม่ค้าค้าชอบมากเลย ก็โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะ โอเค ตัดคลิปก่อน